สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมีตัวชาร์จแบตนะครับ มาให้ดูนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ มันมีความต่างกันนะครับ นี่นะครับ ทั้งงานนะครับ แล้วก็ทั้งวัสดุก็ไม่หนีกันมาก แต่ที่ต่างคือราคานะครับ เริ่มต้นเลยครับ ผมจะเอาชาร์จ power bank นะครับ power bank ตัวนี้เป็นรู ยู เอส บี Type C นะครับ สามารถ fast charge ได้นะฮะ ผมมีมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมก็เสียบเข้าตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะดูว่ามันชาร์จแรงดันไฟกี่โวลต์กี่แอมป์นะครับ ผมจะจ่ายไฟแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ผมจ่ายแบตเตอรี่โทษนะครับ นี่นะครับ ผมจ่ายแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับกระแสแรงดันอยู่ที่ห้าโวลต์นะครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ รูแรกนะครับ อันนี้คือรูรูที่หนึ่งนะครับ ให้ดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้จ่ายไปแล้วที่นี่นะครับ เจ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ จะเห็นว่านะครับไอตัวนี้มันจะขึ้น fast charge นะครับ เห็นไหมครับ แอล อี ดี จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับ จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ คือ fast charge นะครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดหก แอมป์ เจ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ อันนี้ ยู เอส บี เวอร์ชันสามนะครับต่อไปนะครับ ผมจะลอง ยู เอส บี เวอร์ชันสองนะครับ อันนี้เขาบอกว่า สองจุดหนึ่ง แอมป์ ห้า โวลต์นะครับ ผมก็จ่ายเข้าไปนะครับ แล้วก็จ่ายไฟเข้าไปนะครับ ดูนะครับว่า ตอนนี้ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับที่ ตัว power bank นะครับ power bank ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือชาร์จแบบธรรมดานะนั่นเองนะครับ นี่นะครับกระแส หนึ่งจุดสี่ แอมป์ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ ถ้า fast charge มันจะขึ้น เจ็ดจุดห้า โวลต์นะครับแล้วก็จะอยู่ที่แอมป์ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ ก็ประมาณ กี่วัตต์นะครับเรากดเครื่องคิดเลขดูเลยนะครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดหกห้า คูณ เจ็ดจุดห้า fast charge อยู่ที่ สิบสอง วัตต์นะครับ ตอนนี้นะครับไอตัวนี้มันอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสาม ก็อยู่ที่ หกจุดหก วัตต์นะครับ ความเร็วมันก็จะเร็ว กว่ากันไปเท่าตัวนะครับ ก็แปลว่าแบตเตอรี่ power bank เนี่ย มันจะเต็มเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมก็รีวิว ง่ายๆเท่านี้สวัสดีครับ